ช่วงคอลัมนิสต์ของเจาะใจนะครับ วันนี้เป็นน้องปอนยาคอปเซ่น แล้วก็วรรณสิงห์ประเสริฐกุลครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มา
มา
หายไปนานเหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ
หายไปกับโควิด
เป็นไงบ้างอะสามีกลับมายังครับ
กลับมาแล้วกักตัวแล้ว
กักตัว14 วัน 15
อันนี้
ครบ
วัน
เพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกสามีเป็นชาวอะไรเหรอครับ
ครบ นอร์เวย์ค่ะใช่
อ๋อครับผม
ค่ะ
โอเคมาวันนี้เรื่องอะไรจ๊ะ
ไหนๆพี่ดูถามถึงสามีแล้ว
ครับ
วันนี้ได้เล่าเรื่องนี้ แต่
ดีดีดี
ขอเกริ่นก่อนถามทั้งสองท่านดีกว่าว่าท่านไหนที่มีปัญหากับคอมเมนต์ลบ คือพอได้ยินใครมาพูดอะไรแย่ๆแล้วคือวันนั้นทั้งวันคือแบบอารมณ์เสีย
พี่ดุ๋มเล่นโซเชียลเยอะไหมอ่ะเอองั้นก็เลยไม่มีปัญหาเลยใช่ไหม
ไม่มีปัญหา
ไม่มีพอไม่เจอ
ไม่เจอไม่ค่อยลงอะไร
<laughs> แต่ถ้าเจอล่ะคุณวรรณสิงห์
ผม ว่า
นี่คุณถามถูกคนต้องทางนี้ครับ
คือมันไม่ใช่เล่นโซเชียลด้วยแต่งานเราอยู่ในนั้นเยอะไงฮะทำมาหากินอยู่ใน
ค่ะ
content creator ก็อย่างนี้แหละ มันจะมีคอมเมนต์ลบที่โดนแล้วไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลยกับคอมเมนต์ลบที่
เหยียบย่ำ
มันรู้สึกแบบ ทั้งโกรธด้วยทั้ง เจ็บด้วยไปนานๆมันก็จะมีคอมเมนต์ลบแบบหลายประเภท
ใช่ ทีนี้วันนี้เนี่ยสิ่งที่บอลจะพูดก็คือว่าเรื่องของการดีลกับคอมเมนต์ลบแบบ อาจจะยั่งยืนที่สุดเท่าที่ตัวเองพอจะคิดได้ เวลาไปสัมภาษณ์ที่ไหนคนก็จะถามว่าแล้วเราจัดการกับคอมเมนต์ลบๆอย่างไร แรกๆเราก็จะให้คำตอบประมาณว่าเป็นเพื่อนนางเอก แกอย่าไปสนใจเลย แล้วก็คือร้ายไปกว่านั้นเป็นเพื่อนนางเอกไง ไม่มีมารยาทพูดอย่างนี้ได้ไง ตอนหลังเป็นนางเอกเลย ก็คือคิดไปเลยว่าคนที่เขามีความสุขเขาคงไม่ไปพูดแบบนี้กับ
อืม
คนอื่น คนที่มีความสุขไม่มีวันไปทำร้ายใคร
อันนี้ออกลูกแผ่เมตตา
อันดับที่ 3ยังพัฒนาการต่อได้อีก
โอเค
คิดไปเลยทีนี้เป็นแม่นางเอกไปเลย
แม่นางเอก
ลูกจ๊ะ คนคนหนึ่งเนี่ยจะมีอะไรให้คนอื่นเท่าที่มีให้ตัวเอง นั่นหมายความว่าพอเขาให้สิ่งไม่ดีอ่ะก็นั่นคือทั้งหมดที่เขามีให้ตัวเอง ก็คือไม่ดี ดังนั้นลูกจ๊ะ
เหน็บเขานิดๆ
เธอควรทำดีกับตัวเอง เธอจะได้มีแต่สิ่งดีๆไปมอบให้ผู้อื่น
แต่ท่ามกลางการพูดแบบนั้นการเป็นเพื่อนเป็นนางเอกแล้วก็เป็นแม่นางเอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คุณคิดอย่างนั้นจริงในการพูดเหล่านั้นไหมล่ะ
เพราะเรามีความทุกข์ไงคะเราต้องปลอบใจตัวเอง
อ๋อเรามีความทุกข์
ด้วยเหตุผลเหล่านั้น
อ๋อ
เสร็จ เราก็ไปสังเกตนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นระหว่างที่ขับรถกลับโคราช
ครับ
อยู่ในรถกับสามี ซึ่งบอกก่อนว่าสามีเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ดีมาก
ครับ
เป็นคนที่แบบสมดุล แล้วใครพูดอะไรไม่เคยทำร้ายเขาได้เลย แต่งงานมา10 ปีเนี่ยคิดมาตลอด ว่าอะไรคือกุญแจสำคัญของความสุขของเขาที่เราไปทำอะไรด้วยไม่ได้เลย
ผมมีคำตอบ
อ่ะ คืออะไรคะ
เพราะเขาอยู่กับคนที่ทำให้โอกาสทำให้เขาอารมณ์เสียมากที่สุดได้ คนภายนอกไม่มีโอกาสจะทำสิ่งนั้นได้อีกแล้ว
อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของการเหมือนจะไม่ด่าแต่ก็ด่านะครับ
นี่แหละ พี่ดูเป็นคนอย่างนี้ไงสิง
ครับผมเป็นพิธีกรให้
ทำไม
ก็เล่าให้ฟังว่าระหว่างที่ขับรถกลับโคราชกันเนี่ยเฮ้ยเธอมาเล่นเกมกัน เกมนี้มีชื่อว่าจงเติมคำในช่องว่าง เธอจงเติมประโยคนี้ซิว่าฉันเป็นสามีที่
จุดจุดจุด
จุดจุดจุด
ได้คำตอบว่า
คำตอบคือข้อหนึ่งเป็นคนที่ support เข้าอกเข้าใจ
อืม
ซื่อสัตย์ เป็นคนที่มีความรับผิดชอบ เมตตาปราณี ความรู้สึกปอนคือหืม
อืมมั่นมั่นนะ
มั่นหน้าใช่ไหม ใช่ป่ะ
อุ้ยมองตัว
เออ
ใช่ป่ะ
เองดีจังเลยเนาะ
เฮ้ยแต่ผมดูเขาเรียบร้อยมากนะเขาเป็นคนดูแบบว่าสงบแล้วก็เรียบร้อยนิ่งๆอ่ะนิ่ง
ค่ะ เลยถามว่าอะคะแนนเต็ม10ให้คะแนนตัวเองมาได้เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่ในฐานะสามี
9
อืม
อุ้ยหมั่นเพิ่ม
เอาอีกหนึ่งไปไหนอะอีกหนึ่งไปไหนอะ
อีกหนึ่งคือเขาบอกว่าเขาอ้วนเขาอยากลดน้ำหนักอีก5 โลถ้าลดได้ปุ๊บ10เลย
อ๋อ ถ้าหล่อกว่านี้คือให้10ตัวเองเลย
10เลยพี่
อยากเป็นอย่างนี้บ้างอ่ะ
<laughs> อยากมั่นใจในตัวเองขนาดนี้
เออผมอยากเป็นอย่างนี้บ้าง
เขาถามเรากลับ
อ่า
แล้วเธอล่ะจงเติมคำในช่องว่างฉันเป็นภรรยาที่อุ้ย
จุดจุดจุด
ตาเราก็ฉันเป็นภรรยาที่ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยใจร้อนระหว่างที่พูดไปอ่ะรู้สึกว่าทำไมเรามองตัวเองลบแบบเนี้ย
ทำไมของเราคนละแบบเลย
แล้วเธอมองฉันว่าเป็นยังไงเขาก็บอกว่าเฮ้ยเธอเป็นคนใจดีนะเป็นคนที่ support ด้วยเขาอกเข้าใจเอ้า
อืม
ทำไมมันต่างกันกับความคิดที่เรามีกับตัวเองอ่ะงั้นตายูละให้คะแนนตัวเอง1 ถึง 10ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่ ตอบไปแบบไม่คิดเลย5
อืม
คาบเส้น
สิ่งนี้ในรถ มันเริ่มกลั่นกรองดิฉันเริ่มขับรถไปถึงสระบุรีละจะเลี้ยวขวาละ
ครับ
ปิ้ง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 เกิดไฟขึ้นเฮ้ยมันเหมือนตอนที่เรียนจิตวิทยาอยู่ที่มหาวิทยาลัยอ่ะ
อืม
มันคือเรื่อง self image
อืม
คือ self image แปลว่าวิธีการที่เรามองตัวเองเหมือนกับว่าเรานั่งมองกระจกเนี่ย แล้วเราเห็นอะไร
เรียนจิตวิทยาใช่ไหมเขาบอกว่าคนที่ยิ่งฉุนเฉียวง่ายจริงๆเขาต้องหุ้มเกราะเพราะว่าเปราะบาง
ค่ะ
อืม
ใช่
คนไม่ต้องหุ้มเกราะเพราะไม่เปราะบาง
หรือคนไม่มั่นคงในตัวตนก็จะต้องอวดสิ่งที่มี
นี่แหละค่ะ
ต้องเบ่งต้อง
ตลอดเวลา
ทีนี้เนี่ยถ้าเรามาดูในเรื่องของทฤษฎีของ self image เนี่ยเขาบอกว่ามันคือวิธีการที่เรามองตัวเอง
อืม อืม
ว่าเรามองตัวเองเนี่ยสมมติว่าฉันมองว่าฉันอ้วนฉันมองว่าฉันไม่มีความสามารถมันก็จะไปส่งผลต่อความคิดของเราว่าเราไม่ชอบตัวเองละก็ไปส่งผลต่อพฤติกรรมของเรา
อืม
ว่าเราก็จะเป็นคนแบบอาจจะไม่มั่นใจในตัวเอง
อืม
คนอาจจะไปพูดเรื่องอ้วนกับคนอื่นเลยนะเราเดินผ่านได้ยินไปคิดว่าเขาด่าเราด้วยนะ
อ๋
เพราะมัน
อืม
อ
เราคิดอยู่แล้วไง
พร้อมจะเชื่อพร้อมจะเชื่อ
อ่า
เราคิดอยู่แล้วว่าเราอ้วน
คุณปองคงพยายามบอกว่ากลับไปเรื่องคอมเมนต์ลบเนี่ย ที่เรารู้สึก hurt เพราะเราเชื่อเขาใช่ไหม
มันก็ใช่
น่าจะใช่นะน่าจะมี
มันก็ใช่
เออ
ส่วนต้องมีส่วน
อืม
เพราะว่าถ้าเราชอบตัวเองแล้วเรารู้ว่าเราเป็นอะไรแล้วเราเชื่อในสิ่งที่เราเห็นเพื่อนข้างๆก็บอกว่าเราเป็นแบบนั้นจริง
หมายถึงเชื่อจริงไม่ได้หลอกตัวเอง
อ่าครับ
ๆใช่ไม่มีใครทำอะไรได้เนี่ยเอาง่ายๆเลยสามีปอนนะ ใครจะว่าอะไรทำอะไรเขาไม่ได้เลย
อืม
ปอนบอกถ้าคนมาว่าเธอล่ะเขาบอกคนนั้นโกหกเพราะผมรู้ว่าผมไม่ได้เป็นอย่างนั้น
อืม
อืม
เราก็เลยมา reflect ตัวเองว่าอ๋อที่เวลามีคนมาพูดอะไรกับเราหรือไม่พูดอะไรเดินผ่านๆด้วยซ้ำแล้วเราไปได้ยินแล้วเรารู้สึก hurt เพราะอะไรเพราะเรามองตัวเองไม่ดีอยู่แล้ว
คือเราอาจจะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวแต่ว่าผมทำงานเกี่ยวกับประเด็นนู้นประเด็นนี้เยอะใช่ไหมสังคม
ค่ะ
ถ้ามี คนที่เข้ามาด่าแบบ ไอ้เลวจะตลกกับคำพูดพวกนี้มากเพราะว่ามันเหมือนคำด่าที่เขาไม่ได้คิดอะไรมามากมายอ่ะเราก็มองเป็นเรื่องตลกซะเยอะไม่รู้สึกเจ็บเลย
อือหือ อืม
แต่พอเขาด่าตรงจุดตรงประเด็นปุ๊บว่างานเราผิดพลาดตรงไหนแล้วบางทีมันไปจี้จุดที่ว่าเฮ้ยเออว่ะ
อืม เออ
เออมันเจ็บจริงๆมันต้องมีมูลความจริงอยู่ในนั้นคำด่ามันถึงจะเจ็บได้
จริงแล้วมันก็มีคอมเมนต์สองประเภทคอมเมนต์ที่เป็นความจริงกับคอมเมนต์ที่ตั้งใจมาหาเรื่องถูกไหมแต่
ใช่
แต่
อาจจะในทรงลบทั้งคู่
ก็มีคอมเมนต์ที่ตั้งใจมาหาเรื่องแต่มีความจริงซ้อนอยู่ตรงนั้นนิดนึง
ถ้า อ่า
ถ้าเราหันกลับมาวันนี้ถ้ามีคนมาถามปอนจัดการกับคอมเมนต์ลบยังไงปอนก็จะบอกว่าคือการสำรวจตัวเองนะว่าเรารู้สึกยังไงกับตัวเองบ้างเริ่มจากตรงนั้น
ครับ ครับ
อีกอย่างหนึ่งที่ปอนเห็นก็คือว่าปอนโตมาเคยมีเพื่อนพูดกับปอนว่า ปอนชอบชมตัวเองพูดเหมือนมันเป็นเรื่องแย่ที่เราจะรู้สึกดีกับตัวเอง เข้าใจไหมเนี่ยปอนคิดว่ามันเป็นการอนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกดีกับตัวเองไม่ผิด
อืม ไม่ผมว่าวิธีชมตัวเองมันมีหลายเรื่องถ้าคุณเล่าเป็นสิ่งที่เป็นมันเป็นเรื่องจริงแล้วไม่ใช่เชิงอวดประเภทว่าฉันสวยกว่าเธอฉันดีกว่าเธออะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
แต่ว่าฉันเป็นคนมีความสามารถนะฉันเป็นคน
ใช่ไหม
caring นะอะไรเงี้ย
ฉันทำกับข้าวเก่งไหมอย่างเงี้ยไม่รู้คนจะไม่รู้สึกใช่
อา
เพื่อสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง
ไหม อ่าอย่าง
ใช่
มองตามความเป็นจริงไป
นั้นได้ แหละได้แหละ
ใช่แต่ในขณะเดียวกันพี่เคยเห็นไหมล่ะว่าเวลาคนที่แบบเขามั่นใจอะแล้วเขาก็รู้สึกดีกับตัวเองอะ เขาอาจจะถูกมองลบไงในสังคมในบางครั้ง
อืม ครับ
มั่นหน้า
ใช่ ไม่เป็นไรมันมีคำพูดประเภทว่า สิ่งอาวุธปล่อยของเขา
เออ
เออ
มันจะไม่เกิดอะไรจนเราไปรับอาวุธนั้น
เออเออ
ใช่
นั่นแหละจึงเกิดความเจ็บปวด
ผมว่ามันมีได้สองทางนะหนึ่งคือมองตัวเองดีหรือสองยอมรับไอ้ข้อไม่ดีนั้นได้อย่างเต็มอกเต็มใจมากเวลาว่ามาก็พูดได้ว่าเออก็ถูกของนายเออก็จริง
อืม อืมใช่ เขาก็บอกอย่างนั้นเขาบอกว่าวิธีการที่เราจะสร้าง
ก็ตามนั้น เออ
self image ที่มันสุขภาพดี healthy ขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรให้คุณผู้ชมลองคืนนี้เลยก็ได้เขียนมาเลย5ข้อฉันเป็นคนที่
ครับ
อืม
จุดจุดจุด
ถ้าข้อไหนที่ไม่ดี
ก็แก้ซะ
ดูก่อนว่าจริงไหมหรือถ้ามันไม่ดีจริงๆเช็คแล้วพ่อบอกแกก็เป็นอย่างนี้จริงๆเฮ้ยหาวิธีเติมเต็มให้เรารู้สึกภูมิใจก้าวผ่านสิ่งนั้นมาได้ไหมทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเองวิธีการง่ายๆแค่การสำรวจความรู้สึกกับตัวเองดูซิว่า self image ของเราคืออะไรแล้วก็ที่สำคัญยอมรับอย่างที่คุณ
ครับ
อืมครับ
สิงห์พูด สมมติว่าเนี่ยโดนแซวมาตั้งแต่เด็กเลยดำ โอเคฉันไม่ได้ขาวเท่าพี่หรอกแต่การที่ขาวก็ไม่ได้ทำให้เขาเป็นคนที่มีค่ามากขึ้นกว่าฉันเพราะฉันผิวสีไม่เหมือนเขาแต่ประการใด
อืม อืม
ถ้ารับความรู้สึกในข้อนี้ได้แล้วก็รับตัวเองได้ในธรรมชาติของเราใครมาพูดว่าขาวดำเขียวอะไรเนี่ย
ก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเลย นะคะ
ทุกวันนี้และหลังจากนี้ต่อไปเราก็ยังจะเจอกับคำ คอมเมนต์ที่ชอบหรือไม่ชอบคอมเมนต์ที่ดีหรือไม่ดีถูกใจ
ครับ
ค่ะ
เราหรือไม่ถูกใจลองเลือกกลไกเลือกวิธีการ พิจารณามันแล้วหาสิ่งที่ทำให้เราไปต่อได้ด้วยวิธีการที่ดีแล้วก็ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร
ค่ะ
นี่เป็นวิธีหนึ่งที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครนะครับ
กลับมาดูตัวเอง
ครับขอบคุณน้องปอนครับขอบคุณวรรณสิงห์ครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่
ครับ
ครั
ะ
ครับ
บ เวลาหมดแล้วนะครับสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ ถ้าพรุ่งนี้ถูกลอตเตอรี่10 ล้าน <laughs> สิ่งแรกที่คุณจะทำคืออะไร
ความจริงนะพี่ไปวัด
แล้วถวายทั้งหมดเลยเหรอ
ไปอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่ง
อ๋อนึกว่าถวายอ๋อมาอยู่นิ่งๆก่อน
<laughs> ยัง
ใจดีมาก
ยัง
ผมจะซื้อทริปไปขั้วโลกใต้ซึ่งราคาประมาณ3 ล้านบาท
เนี่ยถามผิดคนถ้าถามสิ่งปุ๊บได้คำตอบเลยนี่ต้องวิ่งไปวัดก่อน
เพราะเขามีโปรเจกต์รออยู่นี่ไปวัดเป็นผมสิ่งแรกที่ผมจะทำคือ
ไปวัดก่อน
ตบให้แน่ว่าตื่นใช่ป่าวะอะไรเงี้ย
<laughs>